โอ้ยทุกคนเราจะรอดไปจากตรงนี้ไหมเนี่ยมันเล่นแล้วก็ตกมันเล่นแล้วก็ตก เออน่ะ โอ้ยทุกคนมันยากอะด่านเนี้ย ปกติแล้วเราจะไม่เล่นด่านที่มันยากๆใช่ไหม แต่เนี้ยดูไปดูมามันก็ง่ายนะ ทุกคนเปลี่ยนด่านดีกว่า เอาด่านไหนดี สีฟ้า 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 สีฟ้าดูน่ากินนะ ต้องเสี่ยงทายใช่ไหมอันนี้ งั้นด่านอื่นก็ได้ โอ้ทุกคนมีแต่ด่านยากๆทั้งนั้นเลยอะ ทุกคนคิดว่าด่านไหนง่ายอะคอมเมนต์มาหน่อยนะ เออ สีม่วงยังไม่มีใครเล่นเลย แต่สีแดงดีกว่า แล้วเพื่อนเราเนี่ยชื่อน้ำอิงนะทุกคน เราเนี่ยชื่อน้ำอิงชอบสีแดงนะ เหมือนสีแดงจะยากอยู่นะเนี่ย มันแตงโมซะด้วยสิ ชึบ โอเค อันนี้เหมือนจะง่ายอยู่นะ โอ้โห อันนี้เป็นน้ำแข็งใสซะด้วย มีสีชมพู อันนี้มีแตงโม ชุบ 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 ทุกคนอันนี้จะเล่นได้ไหม นั่นไง เออ ก็เล่นได้ โอเค อันนี้ มาที่ไหนเนี่ย จบแล้ว แค่นี้